<laughs> สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สุดท้ายก็ยังวิ่งต่อครับ กลับมาวิ่งต่อเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะดันตูดให้ทอทงก่อนเผื่อขึ้นไม่ไหว ไหวไหมไหวไหมไหวไหม โอ้ โอ้ แรงจัดแรงจัด ตอนแรกเมื่อกี้ฝนมาครับ พากันหนีฝน สุดท้ายไม่ตก มาไม่ถึงครับ เอาอีกแล้วติดอีกแล้ว <laughs> โอ้ย นี่ยังวะ ออกก็ติดเข้าก็ติด พากันออกไปจอดแล้วเมื่อกี้ อันนี้ฝนไม่มาก็เลยวิ่งต่อครับ อะไร เบียร์6 ขวดเบียร์6 ขวด เอ้ยหนอ ออกก็ติดเข้าก็ติด <laughs> เฮ้ย ตายดิ เดี๋ยวลงไปช่วยทอทงก่อน เพื่อขึ้นไม่ไหวครับจะช่วยดันตูด โอ้ ขึ้นไหวเฉยวะ ยังไม่ได้ดันตูดเลย พอ เดี๋ยวไปดูไอ้ต้อม ต้อมจะขึ้นไหวไหมมา คิดว่าขึ้นไหวไหม คิดว่าขึ้นไหวไหม ฮะ อย่าให้เสียชื่อนะ ไอ้ท่งสองรอบแล้วไอ้ท่งขึ้นสองรอบแล้วนะ โอ้สบายครับสบายสบายเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ครับทักมาเลยครับ โอ้โททงเกือบไม่รอดเว้ย ทางนี้ทางนี้ เอ๊ะพากันถอยไปแต่ทางโน้นเลยเนาะ เริ่มเปียกแล้วครับ เริ่มแล้วทางเริ่มจะไปแล้ว โอ้โห ดินขี้เหร่มากเลยครับ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยไหม ก็ โอ้ยดินไหม ให้ตายสิ อึ๊บ โอ้โหทางเริ่มจะเสียแล้ว เอาดูต้มเอา ต้มหาลายใหม่แล้วครับ โอ้ถ้าวันนี้ขุด ชั้นล่างได้ครึ่งหนึ่ง พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จเลยนะ โชคดีมากเลยครับ เทวดาเห็นใจครับ <laughs> อู้เมื่อกี้มาอย่างหนักเลยอ่ะไอแบบว่า มาไม่ถึงตรงเนี้ยครับ มองไป ข้างๆนี่ขาวจั๊วเลยอ่ะฝนแรงมากเลย จนรถดำพากันหนีเมื่อกี้ เย็บเย็บ เย็บ อ่ะ ถอยถอยถอย ถอยไหมถอยไหม ถอย เดี๋ยวมาดูว่าดินนี้ทำไมมัน ดินขี้เหร่ทำไมมันเยอะจังเลย โอ้ โอ้เจอดินดานแล้วเจอดินดานแล้ว นี่ใครโทรมานอกบ้านเนี่ย ทางเริ่มจะเละอีกแล้ว เดี๋ยวผมต้องเอารถไถมาปาดทางก่อน เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ เฮ้ย เอาธงไหวไหมไหวไหม เรียบร้อยธงไม่ไหวแล้วครับ ถอยถอยถอยเอาไหมเอาไหม มันลื่นมันลื่น เดี๋ยวผมต้องไปช่วยกันแล้ว โอ้ รอดครับรอดรอดรอด โอ้แรงจัดแรงจัด สุดจัดเลย โอ้แรงแรงแรง เดี๋ยวผมจะปูทางให้ เอาดินดานมาแล้วครับปูทาง ให้รถดำได้ออกไปข้างนอกง่ายๆ อ่านเกมไม่หมดแล้ว นี่ได้ดินดานมาแล้วครับแจ๋ว ไอ้ธงมันจะเทนู่นดิถอยไปนู่น ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ไปสบายอยู่ ตรงไปตรงไปตรงไป ยกเลยยกเลย อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีทุกท่านครับผม